อันนี้คือเรียกง่ายๆว่าถ้าขับไปแล้วเปิดกระจกแบบเมื่อกี้มีสาวๆยืนอยู่นี่คือ
ก็คือ ทองหล่อนี่คือเรียกว่าเก็บเรียบแน่นอนคุณเจลองมาแล้วครับ อันนี้ตัดออกนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผม J9 Perfect Car ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูมรถนะครับมือสองเรียกว่าเป็นรถที่คัดคุณภาพมาเลยนะครับวันนี้ปิ๊งเราพามาชมรถ
ปิงครับ 9 Perfect Car
ก็คือ
Honda Civic FC 1.8 EL
อันนี้เป็นปีอะไรครับปิ๊ง
ปี 2016 ครับผม
2016 เรียกว่าคือโฉมนี้ยังเป็นโฉมที่ ขายอยู่บนโชว์รูมเรียกว่าแบบเป็นโฉมมือหนึ่งป้ายแดงเลย
ปัจจุบัน ใช่ใช่ ใช่
นะครับผม
รุ่นยอดฮิตเลยรุ่นนี้
รุ่นนี้เห็นเมื่อกี้ปิ๊งลองขับมาแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างเลย
สมรรถนะคันนี้ถือว่าดีมากถึงจะเป็นรถมือสองแต่ช่วงล่างยังเหมือนมือหนึ่งอยู่เครื่องยนต์ก็ยังแรงอยู่
คือ เรียกว่าเหมือนได้มือหนึ่งไปเลย
ใช่
คุ้มใช่ไหมครับคันนี้โอเคเดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถกันดีกว่าว่าคันนี้ มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ
เริ่มจากด้านหน้ารถเลยนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันโมดูโลทั้งคันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ส่องสว่างในตอนคืนแน่นอน
พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรุ่นนี้เป็นระบบ Push Start ด้วยมีทั้งระบบ Cruise Control พวงมาลัย multifunction นะครับสามารถรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับการเพิ่มลดเสียงเนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่นะครับของเราเนี่ยจะสามารถเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเป็นแบบปัดขึ้นปัดขึ้นได้เลยหน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับเรียกว่าเป็นรถเดิมนะครับ หน้าจอแบบดิจิตอล
หน้าจอเป็นแบบทันสมัยนะครับเป็นจอเลยไม่ต้องมาใช้เป็นเข็มนะครับ
คือคันนี้นี่ในเรื่องของโหมดการขับขี่แล้วมีโหมดสปอร์ตด้วย
ถูกต้อง ใครที่อยากขับประหยัดก็มีโหมดนี้ให้นะครับ
Eco
Eco ต้อง
นะครับแอร์เป็นแบบระบบออโต้
ถูกต้องครับ
เนาะสามารถ เล่นในส่วนของการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับสามารถดึงเพลงจากมือถือเข้าวิทยุได้เลย
ใช่ แล้วเมื่อกี้ที่ลองขับต้องบอกจริงว่าคันนี้ขับสนุกมาก
ใช่ครับ
ขับแรงแล้วก็ได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับ
อันนี้คือเรียกง่ายๆว่าถ้าขับไปแล้วเปิดกระจกแบบเมื่อกี้มีสาวๆยืนอยู่นี่คือ
ก็คือ ทองหล่อนี่คือเรียกว่าเก็บเรียบแน่นอนคุณเจลองมาแล้วครับ ด้านท้ายรถเนี่ยครับ
ท้ายนี่ถือว่ากว้างมากปิ๊งลองเข้าไปนอนดิ
ใช่ โอ้โหจะดีแล้วคุณเจ ได้ข่าวว่าคุณเจชอบพาสาวๆไว้ท้ายรถไม่ใช่ครับ ซ่อน
ได้ข่าวว่าวันนั้นปิ๊งบอกว่าอะไรนะ
อันนี้ตัดออกนะครับ
นี่ครับลองดูด้านท้าย ยางอะไหล่ของเรายังมีให้ครบเลยนะครับ
นี่ยางอะไหล่ ครบ เหมือนออกมาจากโรงงานเลย เจ้าของเก่านี่ไม่ได้ใช้เลยครับยางเนี่ย
ที่สำคัญคันนี้ครับอยาก present มากเลย เมื่อกี้ลองกันมาแล้วนะครับคือ Honda Civic เนี่ยโฉมนี้ครับสามารถ สตาร์ทรถ รอได้เลยเรียกว่าถือว่าเราจอดรถกลางแดดไว้ครับผมเราสามารถกดปุ่มเนี่ยครับสังเกตว่าจะมีปุ่มคล้ายๆลูกศรนะครับเรากดปุ่มอันนี้ค้างไว้5วินาทีนะครับรถเนี่ยจะทำการสตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับแบบเวลาจอดตากแดดไว้เงี้ยขึ้นมามันร้อนก็สามารถใช้ได้ครับรุ่นนี้คือ
ถูกต้อง
Civic รุ่นนี้มีระบบตัวนี้มาให้ถือว่าดีมากๆขั้นแรกเราต้องล็อกรถก่อน
เอา
ถูกไหมครับ โอเคคันนี้ตรงนี้ครับจะมีปุ่ม วงกลม เรากดปุ่มนี้ครับค้างไว้5วินาที โอเคนะครับ 1 2 3 4 5รถสตาร์ทแล้วนะครับแล้วพอเราสตาร์ทเนี่ยคือรถยังล็อกอยู่ไม่ต้องกลัวว่าบางทีเรากดปุ่มสตาร์ททิ้งไว้นะครับ
ใช่เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วคุณเจ
วิธีการก็คือเราก็แค่ปลดล็อกตามปกติเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
พอเราเปิดมาสังเกตว่าแอร์เนี่ยจะเปิดรอทำงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการที่เราสตาร์ทโดยปุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสตาร์ทรถให้สามารถรถวิ่งออกไปได้เลยนะครับเวลาเราขึ้นรถมา เรายังต้อง แตะเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มอีกทีหนึ่ง นะครับถึงจะตัดมาแล้วก็สามารถใช้งานรถขับออกไปได้ตามปกติเลยนะครับไม่งั้นรถจะไม่สามารถวิ่งออกไปได้ ตอนแรกลองแล้วดับ นะครับโอเคก็เรียกว่า Honda Civic เนี่ยน่าจะเป็นรถเพียงไม่กี่รุ่นเนาะที่จะมีออปชันตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับใครที่หา Honda Civic อยู่นะครับเป็น Honda Civic 1.8 EL นะครับเป็นรุ่น F4 สีบรอนซ์เงินคันนี้
โอเคจบไปสำหรับคัน Civic คันนี้นะครับ เต็นท์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับติดกับใกล้ๆเมืองทองนะครับไม่ไกลกันเลยอยู่แถวบางใหญ่เวสเกตอะไรเงี้ย
ก็ หรือถ้ามาไม่ถูกจริงๆเข้าไปใน Google Map นะครับ search คำว่า 9 Perfect Car ได้เลยนะครับจะ
ถูกต้องครับ
ปักหมุด location ที่นี่แล้วก็มาถึงได้เลยนะครับแต่ว่าทางเข้าของเรานะครับย้ำนิดนึงว่าจะเข้าทางปั๊มน้ำมันปตท.
ถูกต้อง ใช่ครับ
LPG นะครับเลี้ยวเข้ามาได้เลยแล้วก็
ใช่
จะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งจะเห็นโชว์รูมของเราเนี่ยเป็นป้ายสีเหลือง
เด่นเลย ถูกต้องเด่นเลย
ใหญ่อยู่เด่นอยู่ที่เดียว
ใช่ครับ
นะครับก็ยังไงทวนอีกนิดนึงนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถคันจริงได้ หรือติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook นะครับ YouTube เว็บไซต์นะครับ 9 Perfect Car นะครับตอนนี้รู้สึกว่า search ใน Google นี่ของเราขึ้นเลยเนาะ
ใช่หน้าแรกเลย
หน้าแรกเลยใช่ไหม
หน้าแรกเลย
โอเค หรือว่าลูกค้าที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับปิ๊ง
02157
2829 นะครับ
ครับผม
โทรเข้ามาสอบถามได้ เรามีที่ปรึกษาการขาย แอดมินคอยตอบให้ 24 ชั่วโมงเล่ยนะครับ
ใช
ยังไงก็วันนี้ แค่นี้เนาะ
แค่นี้ดีกว่า
โอเค ยังไงวันนี้ต้อง
ขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ลา
ยังไงขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเจจะมีอะไรฝากถึงลูกค้าทางบ้านไหมครับ
ส่งมาเร็ว <laughs> ส่งช้าๆดิ
ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวคุณเจต่อเลยครับ
<laughs> เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ส่งอะไรมาเนี่ย จะส่งอย่างนี้สิ
เอาใหม่ ส่งมาเยอะนะกูส่งคืนนะ
<laughs> มึ
กู
งจะส่งอย่างนี้ดิ
ส่งคืนตายเลยนะ
โอเคต่อเลยครับ มึงนี่นะ ฟิล์มตรงนั้นตัดออกนะ
ตัดได้พี่เสียงพี่น่าจะเข้าเยอะอยู่อ่ะพี่อ๋อ
มึง ถ้าฟิล์มมันไม่ตัดนะ
มันตัดอยู่แล้ว